การใช้งานแสนอเนกประสงค์ มอเตอร์ทรงพลัง แบตเตอรี่พลังอึด ของแถมสุดแน่น ขอแนะนำสว่านไร้สาย 3 ระบบ 199 โวลต์ Onsen รุ่นงานหนัก พิเศษ ซื้อตอนนี้แถมฟรี ประแจอเนกประสงค์ ด้านบนมอเตอร์ปรับความแรงได้ 2 ระดับ ระดับที่ 1 0 ถึง 700 รอบต่อนาที ระดับที่ 2 0 ถึง 1,900 รอบต่อนาที ปรับแรง torque ได้ถึง 18 แรงศอก เอ้ย แรงหอก เอ้ย แรง torque เอ้ย ถูกแล้ว พร้อมโหมดการใช้งาน 3 รูปแบบ 1. ระบบขันน็อตขันสกรู สามารถขันบล็อก ขันสกรู ขันน็อตก็ได้ ขันที่แคบก็ได้ด้วยกระดูกงู 2. ระบบเจาะสว่านจะเร็วตามแรงมือกดเจาะได้ทั้งงานไม้ งานเหล็ก คว้านรูเหล็ก รูไม้ รูกระเบื้องก็ได้ 3. ระบบเจาะกระแทก ใช้เจาะกับงานปูนหนาแน่นสูง ไม่ว่าทั้งผนัง พื้น และอิฐมวลเบาก็ได้ ไฟ LED ส่องสว่างขณะใช้งาน มีไฟบอกระดับแบตเตอรี่ เขียว เหลือง แดง ปรับทิศทางการหมุนได้ทั้งซ้ายและขวา หากเป็นตรงกลางเป็นการบล็อกสว่าน safety lock ไม่ทำให้สว่านลั่น มียางกันลื่นรอบตัวสว่าน เหนียวกระชับมือไม่หลุดง่าย อีกทั้งยังมีเหล็กเกี่ยวเพื่อใช้งานในที่สูง หัวจับดอกสว่าน keyless สามารถเปลี่ยนดอกได้โดยไม่ต้องซื้อดอกจำปา มีบอกระดับน้ำ ดูการเจาะที่แม่นยำ ไม่ทำให้สว่านเจาะเบี้ยว ใช้งานกันยาวๆ แบบไร้สายกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน 199 โวลต์ 40,000 มิลลิแอมป์และแถมไปเลยอีก 1 ก้อน เป็น 2 ก้อน ชาร์จไวสุดๆ กับที่ชาร์จแบบ fast charge และยังมีกระเป๋าพกพา แข็งแรงทนทานอีกด้วย ของแถมที่ได้มีดังนี้ ตัวเครื่องพร้อมดอกไขควงข้างสว่าน 2 ดอก แบตเตอรี่ 2 ก้อน ที่ชาร์จแบบ fast charge กระดูกงู ดอกเจาะเหล็ก 3 ชิ้น ดอกเจาะไม้ 3 ชิ้น ดอกไขควง 6 ดอก ลูกบล็อกเบอร์ 5 ถึงเบอร์ 13 พร้อมหัวยึด กระเป๋าพกพาอย่างดี ระวังสินค้าจะหมดก่อน สอบถามหรือสั่งซื้อสนใจ inbox